เห็ดผึ้งเลือดพี่น้องเห็นบ่ เห็ดผึ้งเลือด เดี๋ยวเห็ดผึ้งเลือดยายก็สิเลือกใส่แต่ของเพิ่น นี่ยังน้อยอยู่บ่เอาดอกเอาตัวนี้ ยายจะเลือกหนึ่งเออจะส่วนของเพิ่นนี่ เห็ดผึ้งเลือด ดอกงามงาม ยายอรเห็นดอกปุ่นเจินเทินอยู่ปุ่นพี่น้อง ตรงย่างอันย่างมาแล้วก็หันหลังกลับอีกเทื่อนึงจ้ะเห็นบ่ปุ่นน่ะ ย่างดีๆก่อนเดี๋ยวจะเหยียบเพิ่น พอย่างอุ้ยสองดอกพี่น้องอุ้ยสามดอกสามดอกสี่ดอกอุ้ยดอกงาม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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้จ้ะเด้อนี่เห็นบ่เห็นมันจะอ่อนบ่นี่สองดอกนี่งามงามแม่จะทายดูก่อนเด้เก็บไปจ้ะพี่น้องเด้อ
ยายอรขอตั้งกล้อง
อยากเห็นบรรยากาศนำกันจ้ะพี่น้อง อยากเห็นบรรยากาศนำกันจ้านี่เห็นบ่ดอกใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่พี่น้องอุ้ยหล่นมือ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ ดอกใหญ่ๆเห็นบ่ใช่ละอีกอันนึง นี่จ้า นี่อันนึงจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ดอกใหญ่ๆอยากตั้งกล้องจ้ะพี่น้องนี่ อุ้ย เนี่ย จ้ะ เห็นบ่ นี่อีกอันนึง เห็นบรรยากาศป่าจ้ะพี่น้อง นี่ สี่ดอกจ้า นี่ มองนี้มองนี้หาดอกใหญ่ๆเห็นบ่ นี่ก็จะได้ยินเสียงคนเบา จะเต็มตะกร้าแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นไหม เห็นไหมคะนี่ พี่น้อง ดอกงามๆ นี่ จ้ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นไหมคะนี่เห็นไหม ตั้งจดโกดอยู่นี่ นี่ จ้าเห็นแต่หัวเรา อุ้ยนี่อันนี้ เกือบกระตาอัน เกือบกระตาเหยียบ เกือบกระตาเหยียบแล้วพี่น้อง สีกันกับใบไม้โพดนี่ อุ้ยมันจะออกหลายอยู่พี่น้องนี่ปาด นี่ นี่อุ้ย อันนี้ที่แรกผมเห็นด้วยกันนี่เห็นบ่ สีเป็นคือใบไม้อุ้ย นี่เออ อุ้ยจะออกหลายอยู่หม่องนี้พี่น้องเอาไว้เพิ่นใหญ่ เอาไว้เพิ่นใหญ่จ้ะ เอาไว้เพิ่นใหญ่เอาไว้เพิ่นใหญ่ นี่ อุ้ย นี่เอาไว้เพิ่นใหญ่คือกันจ้ะพี่น้อง อีกสองมือคือสิใหญ่อยู่สองมือสองมือ สองมือทงไว้ ต้องแนมให้ดีๆ เห็นบ่จ้านี่นี่เพิ่นกำลังจะออก อันนี้เอาได้อยู่ เพิ่นกำลังจะออกก็ตั้งหลายดอกพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้าโอ้ยดอกงามงาม ผุ่นผุ่นอยู่โคนหนึ่งผุ่นโคนน้อย น่ะ เพิ่นจะออกอีกหลายดอกอยู่หม่องนี้พี่น้อง อีกสามมื้อนี่ อีกสามมื้อก็จะใหญ่อีกเลยเด้นี่ อันนี้แมงกินเพิ่นละนี่กินหัวเพิ่นละนี่ เนี่ย ขอโทษด้วยจ้ะเด้อกันกล่องทรายเด้อ นี่ เห็นบ่นี่ เพิ่นจะออกอีก มีตั้งหลายดอก มีอีกจ้า นี่ ดอกงามเบิ่งดอกนี่แน่ อ่างามคักงามแน่นี่ ถ่ายรูปก่อนงามเนาะ สวยมากเลย สวยมากเลยจ้า พอเจิญเทินนี่คุณพี่น้อง พุ่นน่ะดอกดำปีปี โอ้ดำปื้อปื้ออยู่พี่น้องเห็นบ่ งามบ่จ้า เห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นยังจ้าเห็นยังจ้า เห็นยังจ้านี่เห็นบ่ งามบ่งามบ่งามบ่พี่น้อง หัวแดงจึงคืงเห็นไหม สวยงามมากเลย นี่ ยายจะเอาอันหอันพี่น้องดอกน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ ปาดไปตามไปดูตามไปดู ปาด แน่เห็นตะไกเลย นี่ ปาด ดอกมันใหญ่เลยแม่พี่น้องอุ้ย โอ้แม่นอันนั้นเฮ็ดอันนั้นนึกว่าแต่เฮ็ด อุ้ยมันมีมันมีมันมีสองดอกด้วยพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่อันนี้เพิ่นเน่าเลยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเนี่ย ปาดดอก เห็นบ่จ้ะ ดอกงามบ่พี่น้องบ่ทันได้เฒ่าเด้นี่อุ้ย <laughs> มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่นี่เพิ่นแตกแมงกินเพิ่นแต่เพิ่นงามเนาะ ปาดเป็นหมู่อีกแล้ว นี่ เพิ่นอันเขาเจ้าเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน ดอกจังซี่เขาเจ้าบ่เอา พี่น้อง ยายเห็นเขาเจ้าอันตัดขาอยู่ เพิ่นบ่เอาดอกน้อยๆแหม เพิ่นเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เอ้ายายเพิ่นมักดอกนี่น้อยๆเนี่ยเพิ่นจะออกอีกตั้งหลายเห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ นี่ เนี่ย เพิ่นจะออกอีกหลายอยู่พี่น้อง อันนี้น้อยเพิ่น เห็นบ่ จังซี่เขาเจ้าก็บ่เอาเห็นบ่เขาจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ ฮอยเขาเจ้าตัดขาบักหลายหนึ่ง แต่เพิ่นบ่เอาดอกน้อยๆ เพิ่นเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่เห็นเขาเจ้าตัดขาบ่จ้ะ บ่นี่ เห็นบ่เขาเจ้าตัดขามีแต่อันใหญ่ๆนี่ นี่ อันนี้หน่อยเพิ่นบ่เอาเห็นบ่นี่ยายจะเอานี่ เพิ่นบ่เห็นก็บ่จักบุ เพิ่นฟ้าวเพิ่นอาจจะบ่เห็นก็ได้พี่น้อง เขาเจ้าจกเอาจกเอาเห็นบ่นี่เพิ่นก็บ่ปิดให้เด้ เพิ่นบ่ปิด นี่อีกพี่น้อง ดอกน้อยๆเพิ่น อันนี้น้อยซ้ำอันนี้เอาไว้ซะให้เพิ่นใหญ่เนาะ นี่สองอัน ฝรั่งเขาเจ้ามาย่างออกกำลังกายมื้อ วันเสาร์ อันนี้หน่อยเพิ่นแตกพะยะพะยิหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่อันนึง ใหญ่นี่ เห็นอีกแล้วนี่ไม่ต้องปิดแล้ว ยายจะเอาแบบนี้นะคะ พูด มีแต่ขาใหญ่ๆเขาจะเอาตัดเห็นบ่ ฮอยเพิ่นฝานขาเพิ่นมันถิ่ มีแต่อีใหญ่ๆ อันน้อยๆอันน้อยๆนี่ นี่ นี่อันนี้บ่ นี่ใบไม้ปกเล่า ใบไม้ปกเล่าพี่น้อง งาม ใบไม้ปกเล่ามันขาว งามมากเลย ใช่ล่ะบางอันที่ยังเห็นอีกอันนึงอยู่บันไดบุ ตาลาย ยายกับตาลายกันหาไหม ใส่นอ อีกอันนึงจับพี่น้อง ใบไม้ที่มันดูนขึ้นมานี่ เห็นบ่ ขาสั่นๆ ตาลายเห็นบ่ก็จะแนมพอ ดอกงามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่ง งามเนาะ แกงแซ่บๆซ้ำนี่บ่พุ่นนะ เห็นไหม จะไปตัดขาที่บ้านนะคะ พี่น้องเมื่อยแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อยแล้ว น่ะเกือบเต็มตะกร้าเห็นบ่พุ่น บ่ เกือบเต็มตะกร้านะคะ เมื่อก็ได้พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนนะจ๊ะเด้อบ๊ายบาย เมื่อยเมื่อย บ๊ายบายจ้า ปลา